พลพรรคนักปรุง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับ รายการที่จะนำเสนอสู่สร้างสรรค์ที่จะเติมเต็มชีวิตให้กับคุณครับ
และวันเสาร์ที่จะถึงนี้ก็เป็นวันเด็กด้วย
ครับ
งั้นซันขอเป็นตัวแทนเด็กๆเพื่อมาทำขนมอร่อยๆในครัวกับอภพลนะครับ
ครับผมสัปดาห์นี้นะครับเราอยู่กับเรื่องเด็กๆครับ
จำได้ไหมครับเมื่อปลายปีที่แล้วครับ
อืม
ที่ทำคุกกี้ช็อกโกแลตชิพครับ
อืม
ซันเอาไปเพื่อนๆกับคุณครูชิมครับ แล้วเพื่อนๆกับคุณครูติดใจซันก็อยากเอาแบบมาทำอีกครับ
แน่ใจเหรอครับว่าที่ทำไป 3-4 กระปุกน่ะไปถึงมือเพื่อนๆกับคุณครู
ถึงครับ
อ๋ออย่างนั้นหมายความว่าวันนี้อยากจะทำขนมอีกว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
อยากจะทำอะไรล่ะ
ก็ทำเป็นแบบคุกกี้แบบใหม่หรืออะไรก็ได้ที่แบบใหม่ที่ยังไม่เคยทำนะครับ
เหรอครับอ่ะก็ได้ครับวันเด็กก็ต้องเอาใจเด็กๆนะครับเดี๋ยวอย่างนั้นอภพลขอไปเตรียมตัวในครัวก่อนแล้วกันนะครับ
งั้นซันไปด้วยนะครับ
อ่ะไปสิครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำคุกกี้ตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับ
อภพลครับ
ครับ
กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับฉันเริ่มรู้สึกหิวแล้วฉันอยากกินอะไรมันอร่อย
อ๋อเหรอครับ
ทำเร็ว
ปกติใช้ท้องเดินใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่ะได้เลยครับไปดูกันดีกว่าครับว่าเราจะทำอะไรให้ซันนี่ทานครับ พลจะทำสปาเกตตี้ที่ดีต่อสุขภาพและมีรสชาติที่เด็กๆชอบนะครับสปาเกตตี้เป็ดย่างซอสส้มครับแน่นอนนะครับสำหรับเมนูนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือเรื่องของเป็ดย่างที่มีคุณภาพนั่นเองนะครับสำหรับเป็ดที่เราใช้เนี่ยนะฮะต้องบอกว่าความสะดวกมาเป็นหลักเลยครับเขาแยกส่วนมาเลยนะฮะมีทั้งอกมีทั้งตัวก็มีเป็ดย่างที่พลจะใช้เนี่ยมาในลักษณะทั้งตัวเลยนะครับหาซื้อได้ง่ายตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปครับสำหรับพลนะครับพลว่าเด็กๆน่าจะชอบส่วนที่เป็นน่องแล้วก็สะโพกครับเป็ดย่างของพลนะครับต้องบอกว่าเขาไม่มีผงชูรสแล้วก็ปรุงรสมาอร่อยมากครับทำให้สปาเกตตี้เป็ดย่างซอสส้มของพลมีรสชาติที่ดีขึ้นไปอีกครับและเพื่อเป็นการเพิ่มคุณค่าให้กับสปาเกตตี้เป็ดย่างซอสส้มของพลนะครับพลเลือกใช้เจม่าพาสต้าครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นสปาเกตตี้ที่มีส่วนประกอบของจมูกข้าวอยู่ในแป้งสาลีดูรัมด้วยนะครับซึ่งตัวจมูกข้าวเนี่ยฮะพลจะบอกว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดเลยของเมล็ดข้าวนะครับเขาอุดมไปด้วยวิตามิน B E โปรตีนแล้วก็ใยอาหารด้วยนะครับพลใช้สปาเกตตี้จมูกข้าว 80 กรัมครับนำไปต้มในน้ำที่เดือดดีใส่เกลือลงไปในน้ำเล็กน้อยครับใช้เวลาลวกเส้นเป็นเวลา 10 นาที ใส่น้ำมันรำข้าวครับลงในกระทะ2ช้อนโต๊ะหลังจากนั้นเราก็ใส่หอมแดงที่สับละเอียดลงไป4หัวแล้วก็กระเทียมสับอีก2กลีบครับผัดจนกลิ่นของหอมแดงแล้วก็กระเทียมหอมดีเราก็จึงค่อยใส่น้ำส้มลงไป130มิลลิลิตร แล้วก็ตามด้วยเป็ดย่างครับ ปรุงรสด้วยเกลือ พริกไทยครับ แล้วก็เพิ่มเสน่ห์ให้กับอาหารของเราด้วยลูกจันทร์ป่นเล็กน้อยครับ หลังจากนั้นจึงค่อยขูดผิวส้มลงไปประมาณ2ช้อนชาเคี่ยวตัวเป็ดแล้วก็น้ำซอสของเราให้ลดลงประมาณครึ่งหนึ่งครับพอเส้นสปาเกตตี้สุกดีก็ใส่ลงไปครับตามด้วยถั่วลันเตา50กรัมครีม1ช้อนโต๊ะคนให้ซอสเคลือบเส้นดีพร้อมที่จะจัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับสปาเกตตี้เป็ดย่างซอสส้มรับรองว่าเด็กๆโปรดปรานแน่นอนครับ มาถึงคุกกี้ตัวแรกที่เราจะทำกันในวันนี้นะครับเมอแรงช็อกโกแลตครับตอนนี้พลเปิดเตาอบไว้นะครับที่120 องศาครับเราจะมาร่อนของทั้งสองอย่างให้เข้ากันใส่ลงไปเลย แล้วก็ไอซิ่งด้วย ร่อนให้เข้ากันครับ เราก็จะมาแยกไข่แดงไข่ขาวนะลูกเห็นไหมครับเราค่อยๆแยกอย่างนี้ลูก
โอ้
โอเคนะครับเราก็แยกไข่แดงไว้นะครับหลังจากนี้นะฮะเราก็จะเอาไข่ขาวเนี่ยไปตีกับน้ำตาลทรายนะครับอันนี้ปกติแล้วเครื่องตีเนี่ยเครื่องตีไข่เขาก็จะมีเครื่องใหญ่ๆใช่ไหมครับแต่แบบนี้เรียกว่าเป็นแบบ
โอเคโอเคโอเค
handheld ก็เป็นแบบมือถือนะฮะเราต้องเลือกตัวตะกร้อให้ถูกนะฮะเวลาที่ตีไข่ขาวก็คือการที่เอาอากาศเข้าไปใช่ไหมครับจะต้องเป็นลักษณะตะกร้อถ้าเผื่อเป็นฮุกอย่างเงี้ยนะฮะเป็นตะขอจะเอาไว้ตีพวกของที่ค่อนข้างจะมีความหนืดเช่นแป้งขนมปังนะครับอ่ะซันตีเลยครับอ่ะเอาลงไป ง่ายไหมครับ หลังจากที่เขาฟูขึ้นมาเล็กน้อยนะครับเราจะไม่ใส่ทีเดียวนะครับซันเราจะค่อยๆใส่ลงไปทีละนิด ใส่ลงไปครึ่งหนึ่งก่อน ใส่ครั้งสุดท้ายแล้ว สวยยังครับ
สวยแล้วครับ
อ้าวปิดเลย
ดีจังเลย
นอกจากนั้นนะครับเวลาที่ใช้เสร็จแล้วนะครับซันกดตรงนี้ครับ ง่ายไหม ที่เหลือเราจะต้องทำสองอย่างนี้ให้เข้ากันนะครับเราใส่ลงไปเลยลูกขั้นตอนนี้ยากนิดนึงนะครับเพราะเราจะต้องพยายามทำให้ไข่ขาวไม่ยุบลูก เข้ากันดีอย่างแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ถุงบีบนะลูกเราก็เลือกหัวบีบสวยๆนะครับซันนี่ก็ตามรูปทรงที่ซันอยากให้คุกกี้ของเราเป็นรูปทรงนั้นนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับซันหลังจากนั้นนะครับเราก็เพิ่มเนื้อสัมผัสให้เขาอันนี้เป็นอะไรรู้ไหมครับ
ว้าว ถั่วลิสง
ถั่วลิสงนะครับแล้วก็เขาป่นมาแล้วเรียบร้อยแล้ว
ป่นมาให้สำเร็จรูปเลย
โรยเลยนะครับ
พอโรยแล้วเนี่ย
สวยยังครับ
สวยมากเลยครับ
เอาล่ะสวยแล้วก็พร้อมที่จะเข้าเตาอบแล้วนะครับสำหรับเมอแรงนะครับเมื่อกี้พลบอกแล้วว่าเราอบด้วยความร้อนค่อนข้างต่ำนะฮะก็นั่นก็คือ120องศาเซลเซียสเราจะอบนานทั้งหมด1ชั่วโมงกับ 15 นาทีครับและหลังจากนั้นเราเอาออกจากตู้ไม่ได้นะลูกเราต้องปล่อยให้เขาเย็นอยู่ข้างใน
Yes โอ้ เยอะมาก
นะครับให้ความร้อนเขาค่อยๆลดลงแล้วเขาจะกรอบได้นานเลยทีเดียวครับเอาละครับก็ตอนนี้เรียบร้อยเย็นแล้วนะฮะเอามือจับได้เลย
เย็นแล้ว ตั้งนาน 3 ชั่วโมง
แต่สวยคุ้มไหมล่ะ
คุ้มครับ
ก็ออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้
จับได้ไหมครับ
นะครับจับได้นี่ไง
อาบนครับขอลองชิมหน่อยครับได้ครับ
อ้าวสิครับ
แล้วคุกกี้ต่อไปจะเป็นช็อกโกแลตเหมือนกันป่ะครับ
ตัวต่อไปจะเป็นรสครีมชีสนะครับแต่จะเป็นคุกกี้อะไรเดี๋ยวต้องติดตามชมกันนะครับเอาละครับ
อร่อย อร่อยแน่นอน
เรียบร้อยแล้วครับกับเมอแรงช็อกโกแลตนะครับคุกกี้ตัวแรกที่เราเอามาฝากครับ
เย้
เอาละครับเราจะทำคุกกี้อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้มีส่วนประกอบของครีมชีสนะครับแล้วก็มีกลิ่นอายความหอมของส้มด้วยนะครับนั่นก็คือคุกกี้ส้มครีมชีสนะครับอันนี้เป็นครีมชีสนะครับแล้วก็เป็นเนยที่เราจะต้องเอาออกมาจากตู้เย็นก่อนแล้วพักให้เขาอยู่ที่อุณหภูมิห้องมันจะได้ทำไมครับ
มันจะได้นุ่มขึ้นครับ
เก่งมากนะครับเพราะฉะนั้นก่อนอื่นนะครับเราจะใช้2อย่างนี้เนี่ยนะครับมาตีเข้าด้วยกันนะครับส่วนนี้เห็นไหมครับถ้าเผื่อสมมุติว่าเราพักเขาที่อุณหภูมิห้องตีง่ายไหมครับ
ง่ายมากเลยครับ
หลังจากนั้นนะครับพอเขาเริ่มเข้ากันนะครับ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปตีกับครีมชีสแล้วก็เนยนะครับ พอเริ่มเข้ากันดีแล้วนะครับเราก็จะใส่กลิ่นส้มลงไปนะครับแล้วก็ใส่น้ำมะนาวหลังจากนั้นนะครับเราจะใส่ผิวส้มลงไปด้วยนะครับใส่ลงไปประมาณสัก2ช้อนชานะครับแล้วเราก็ตีอีกครั้งหนึ่งให้เข้ากันซันนี่ตอกไข่ให้หน่อยครับ
อืม
แล้วก็ตีให้เข้ากันครับ สำหรับของแห้งนะครับเราก็มีอันนี้อะไรครับ
แป้ง
อันนี้อะไรครับ
ผงฟู
ผงฟูอันนี้อะไรครับ
เกลือครับ
ใส่รวมกันได้ไหมครับ
ได้ครับ
ใส่ไปเลยครับหลังจากที่เราใส่แล้วทำขนมมาเยอะเราต้องทำอะไรต่อครับ
ร่อนครับ
ร่อนแน่นอนนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็คนให้เข้ากันนะฮะ
หนักมากเลย
ซันนี่หิวน้ำไหมลูก
หิวครับ
อ่ะมาเดี๋ยวดื่มน้ำนิดหนึ่งแล้วกันเด็กๆทำงานก็ต้องดื่มน้ำด้วยนะครับเวลาที่เราเลือกดื่มน้ำเนี่ยนะครับอาพลแนะนำว่าน้ำแร่เนี่ยดีที่สุดเพราะไหนๆเราจะดื่มน้ำแล้วน้ำเนี่ยเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของร่างกายน้ำแร่เนี่ยครับชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่าแน่นอนว่ามีแร่ธาตุที่สำคัญเยอะแยะนะครับไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่เนี่ยดื่มได้หมดเลย
ครับ
ครับอ่ะไม่เป็นไรอย่างนั้นให้อาพลทำต่อใช่ไหมครับ
น้ำเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับ
ครับ
ครูบอกว่าแบบมันต้องกินน้ำวันละหลายๆแก้วครับ
อ๋อเหรอครับ
อย่างน้อยก็8แก้ว
อย่างน้อยก็8แก้วแล้วซันดื่มครบไหมครับ
ครบครับ
น่าจะเข้ากันได้ดีแล้วแป้งของเราก็จะออกมาลักษณะนี้เลยนะครับหนักๆนะครับเดี๋ยวเราจะใช้หัวบีบที่เป็นรูปดาวนะครับบีบเป็นทรงสวยงามตามที่ต้องการเลยครับ ก็บีบเป็นรูปทรงต่างๆตามที่ชอบนะครับแล้วตอนนี้พลก็มีอัลมอนด์ดิบนะฮะปกติอัลมอนด์ดิบเวลาที่เขามาบางทีเขาก็มีผิวนะครับถ้าอยากจะรู้ว่าลอกยังไงลองเข้าไปดูที่ www.PHOLFOODMAFIA.com ตรง tips ของเรานะครับเอาละครับเราตรงนี้ครับมาแต่งตรงกลางนะฮะนี่อ่ะเรียบร้อยแล้วครับเตาอบของพลที่190 องศานะครับเข้าอบ2ถาดพร้อมกันเลยก็ได้นะฮะ อ่ะ11-12 นาทีนะฮะก็จนเรียกว่าสีสวยก็ใช้ได้แล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับสีสวยแล้วนะครับ
น่ากินมากเลย
แล้วก็โรยหน้าด้วยไอซิ่งอีกเล็กน้อยนะครับพอสวย้งามนี่ฮะ
โอ
แล้วล่ะและนี่นะครับก็คือคุกกี้ส้มครีมชีสนะครับอีกเมนูหนึ่งที่พลเอามาฝากเด็กๆในช่วงวันเด็กนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาทำขนมกันต่อครับซันนี่ครับ2เมนูของพรุ่งนี้เนี่ยเด็ดแน่นอนแล้วยิ่งเมนูสุดท้ายนะครับอพลมีของขวัญมาฝากเด็กๆทั้งประเทศด้วยนะครับยิ่งใหญ่ไหมครับ
โอ้ ยิ่งใหญ่ครับ
นะครับสำหรับสูตรวันนี้นะครับเข้าไปดูที่ www.PHOLFOODMAFIA.com ครับวันนี้พลกับซันนี่ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ